การกำหนดอิริยาบถยืน การยืนหนอห้าครั้ง ให้ผู้ปฏิบัติยกมือไขว้หลัง มือขวาจับข้อมือซ้าย วางไว้ตรงกระเบียนเหน็บ ยืนตัวตรง เงยหน้า หลับตา ให้สติ จับอยู่ที่กลางกระหม่อม กำหนดว่า ยืนหนอช้าๆห้าครั้ง เริ่มจากศีรษะลงมาปลายเท้า และจากปลายเท้าขึ้นไปบนศีรษะ กลับขึ้นลงจนครบห้าครั้ง แต่ละครั้งแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรก คำว่ายืน จิตวาดมโนภาพร่างกายจากศีรษะลงมาอยู่ที่สะดือ คำว่าหนอ ที่สะดือ ลงไปที่ปลายเท้า คำว่ายืน สำรวมนึกมโนภาพจากปลายเท้า มาอยู่ที่สะดือ คำว่าหนอ จากสะดือไปกลางกระหม่อม กำหนดกลับไปกลับมาจนครบห้าครั้ง ขณะนั้น ให้สติอยู่ที่ร่างกาย อย่าให้ออกไปนอกกาย ยืน หนอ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 
ยืน เดินนั่งนอน เลี้ยวซ้ายแลขวาคู่เหยียดเหยียดขา มีสติไว้ เนี่ยตรงนี้สำคัญนะ พยายามยืนหนอห้าครั้ง ตามธรรมดาเขาทำเอง แต่อย่าลืมนะอาจารย์ประสบการณ์นะถ้าใครเป็นโรคปอด เป็นโรคหืด ถ้าเดินจงกรมอย่างเนี้ยไปหนึ่งชั่วโมง จะรัดตรงนี้จะหายใจไม่ออก ถ้าเป็นโรคความดันต่ำไปเลยนะถ้าเป็นหืดนี้ ต้องอย่างนี้ ให้โครงกระเบนอีก รับรองเป็นโรคตายหายเลย แล้วหลังไม่งอ แต่เดี๋ยวนี้เขานิยมไปอย่างนี้กันหมดแต่ไม่ได้ห้ามหรอก แต่ทั้งนี้เนี่ยแต่ก็จะรัดไหลอดทนหน่อย มือขวาจับมือซ้ายให้ตรงกระเบนเหน็บ ถ้าเดินจงกรมไปนานๆแล้ว มันจะกระแทก ที่กระเบนเหน็บ ให้เลือดลมเดินขึ้น คนที่เป็นโรคไต โรคกระสายใจพิการหายเลยนี่ บางคนมานั่งกรรมฐานต้องนานเนี่ยยังไม่รู้ว่าจับตรงไหน เราทำให้ดูไม่อยากหลับนะมันนั่งหลับซะตรงเนี้ย ให้มันตรงกระเบนเหน็บ เอาจิตปากไว้ที่ขมอม ไอ้ขมอมในตรงนี้นะ ชายผมตก บางคนขอประทานโทษคนหัวล้านหมดเลยบอกชายผมตกผมผมก็อยู่กลางนี่สิ คนหัวล้านนะ พูดเฉพาะตรงนี้เดี๋ยวของนนมีคนหัวล้าน ชายผมตกผมก็ต้องตรงนี้สิ วันนี้มาคนลากลับไปแล้วผมจะไม่มีเลย ชายผมตกก็ตรงนี้ไม่ใช่ ชายผมตกคือขมอม เอาขมอมนะ จะได้รู้เรื่องกันเอาขมอม ยืน เดินนั่งนอนหลับตา มโนภาพดูร่างกายของเรา มโนภาพรู้ไหมบางคนบอกว่ากำหนดยังไงคะก็ทั้งที่บอกแล้ว ยืนถึงสะดือ หนอ ยืนจากปลายเท้า ดูทั้งสองข้างว่าเรายืนท่ามโนภาพ ยืนถึงสะดือ ถอนหายใจแล้วก็หนอนี่สำหรับผู้ใหม่ คนที่ใหม่ที่สุด ยังไม่เคย แต่เคยแล้วไม่ต้องหยุดที่สะดือเข้าใจไหมเนี่ย หลับตา หายใจยาวๆก่อน หายใจยาวๆไล่ลมก่อน พอตั้งสติดีแล้ว เอาจิตปักไว้ที่ขม่อม เอาสติตามยืนนี่สะดือนี่สำหรับใหม่หนอ ไม่ต้องหายใจ แต่ใหม่ๆเนี่ยต้องทนหายใจที่สะดือ ยืน หนอลงไป เข้าใจไหม ถ้าโยมเข้าใจแล้วทำถูกต้องไม่ต้องหยุดหายใจ ไม่ต้องหยุดตรงนี้ หมายความว่าคนไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ก็หยุดพักครึ่งทาง คนละครึ่งยืน หนอขึ้น ถอนหายใจตรงนี้ ถ้าโยมคล่องแล้วไม่ต้องถอนหายใจ ยืนหนอไปเลย ยืนหนอ ยืนหนอห้าครั้ง ห้าครั้งลง หนึ่งยืนหนอ สอง ยืนจากปลายเท้า ยืนหนอสาม ยืนหนอ สี่ยืน หนอ ขบอง ห้า ยืนหนอไม่ต้องหายใจ